If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่รอลุ้นทีมเสือใต้ อาจไม่ทุ่มซื้อปาลินยาในตลาดหน้าหนาว สกายสปอร์ตของเยอรมัน รายงานข่าวว่าทีมเสือใต้ อาจจะไม่ทุ่มเงินซื้อนักเตะอย่างปาลินยามิดฟิลด์ของทีมฟูแล่มในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ทีมเสือใต้เกือบได้ตัวแข้งวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ เขามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา หลังตกลงกับทีมฟูแล่มที่ราคา หกสิบ ล้านปอนด์และนักเตะเองเดินทางมาถึงเยอรมันเพื่อตรวจร่างกายแล้ว แต่ทีมฟูแล่มตัดสินใจยกเลิกดีลในช่วงนาทีสุดท้าย ที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าทีมเสือใต้ยังคงต้องการตัวสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้เข้ามาร่วมทีม และเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาว ในขณะที่มีรายงานออกมาว่าทีมฟูแล่มเพิ่มค่าตัวนักเตะสูงเป็น เก้าสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามสื่อของเยอรมันออกมาระบุว่าโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเสือใต้อาจจะไม่ทุ่มเงินก้อนโตขนาดนั้น เพื่อคว้าตัวปาลินยาเมื่อตลาดเปิด แม้สโมสรจะให้ความสนใจอย่างมากก็ตาม รายงานล่าสุดออกมาอ้างว่าทีมปืนใหญ่แสดงความสนใจในตัวของปาลินยามากเช่นกัน แต่จะไม่มีการเคลื่อนไหวในช่วงตลาดเดือนมกราคม โดยจะรอจนถึงตลาดหน้าร้อนก่อนค่อยว่ากันอีกครั้ง เรดแนปมีความเชื่อว่าทีมปืนใหญ่คิดถึงนักเตะเก่าอย่างกรานิตชาก้า เจมี่เรดแนปอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษ มีความเชื่อว่าทีมปืนใหญ่คิดถึงนักเตะแบบกรานิตชาก้าที่ย้ายออกไปจากทีม และการใช้นักเตะอย่างไคฮาเวิร์ดทำหน้าที่นั้นไม่สามารถทดแทนกันได้ ปืนใหญ่บุกไปแพ้ทีมวิลล่าศูนย์ต่อหนึ่งในศึกเกมลีกวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมเสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับลิเวอร์พูลที่บุกไปเอาชนะปราสาทเรือนแก้วสองต่อหนึ่งซึ่งทางเรดแนปออกมามองว่าทีมปืนใหญ่คงคิดถึงการเล่นของชาก้าที่ย้ายไปอยู่กับทีมห้างยาเมื่อตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมา ผมคิดว่าถ้าคุณประเมินปืนใหญ่ในช่วงฤดูกาลนี้ข้อเท็จจริงนั้นชัดเจน พวกเขามีคะแนนน้อยกว่า เจ็ด คะแนนและยิงน้อยกว่า เจ็ด ลูก เมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเรดแนปกล่าวสำหรับการเล่นไม่ค่อยจะไหลลื่นมีการเปลี่ยนแปลงมิดฟิลด์ที่ใช้งานนักเตะอย่างไคฮาเวิร์ดซึ่งเขาพัฒนาขึ้นจากชาก้าหรือไม่สำหรับในตอนนี้ผมคงตอบว่าไม่ และผมคิดว่าทีมปืนใหญ่คิดถึงชาก้า เขามีคุณภาพเขาให้ความรู้สึกถึงตำแหน่งนั้น เขายืนหยัดด้วยเท้าซ้ายเอาบอลให้กับเจซุสและมอบการเล่นนอกเกมเล็กน้อยให้กับคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมไม่มีเลย อูไนเอเมอรี่ยังคงปากแข็งไม่ขอพูดเรื่องลุ้นแชมป์ อูไนเอเมอรี่ผู้จัดการทีมวิลล่าออกมาปฏิเสธ ที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ลีก แม้จะเพิ่งระเบิดฟอร์มเก่ง เอาชนะทีมปืนใหญ่หนึ่งต่อศูนย์ ทำคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงเพียงหนึ่งคะแนน ผมมีความสุข ผมมีความสุขมาก มันเป็นเกมที่ยาก และเราก็ล้าด้วย แต่เราเริ่มเกมได้ดี พวกเขาแสดงให้เห็นถึงตำแหน่งในสนาม แต่ผู้รักษาประตูของเราน่าทึ่งมาก และเราพยายามป้องกันในการครองบอลให้นานกว่าที่เราเคยทำได้ มันเป็นสามคะแนนที่ยอดเยี่ยม ในสัปดาห์ที่ยากลำบาก เราต้องมีความสุข แต่ต้องรักษาสมดุลด้วย สำหรับการคว้าชัยชนะ สิบห้า นัดติดในเกมลีกที่สนามวิลล่าพาร์ค ผมไม่เคยประสบความสำเร็จขนาดนี้มาก่อน และผมอาจจะทำไม่ได้อีกแล้วในอนาคต แต่เราต้องพยายามเข้าใจว่าเราแข่งขันได้ดี และความท้าทายต่อไปคือทีมเชฟฟิลด์มันจะเป็นอีกเกมที่ยาก สนามวิลล่าพาร์คเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมกับกองเชียร์ของเรา และวิธีที่พวกเขาสนับสนุนเราสำหรับความทะเยอทะยานในการลุ้นแชมป์ที่เป็นไปได้ ผมจะพูดอีกครั้ง เมื่อเราอยู่ในเกมที่ สามสิบถึงสามสิบสอง และถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเดียวกับตอนนี้ในบางที ผมอาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ ในตอนออกสตาร์ทเราไม่ใช่ผู้ท้าชิง มันเพิ่งจะเป็นเพียงเกมที่ สิบหก เราอยู่ใน top four และต้องพยายามรักษามันไว้ และมันยากเรายังไม่ได้แข็งแกร่ง เหมือนกับตอนเราอยู่ที่นี่ โอซิลเลือดปืนใหญ่ข้นแซะทีมไก่ทำสถิติสุดห่วย โอซิล อดีตจอมทัพของปืนใหญ่ ได้ทีออกมาเย้ยทีมสเปอร์ ทีมคู่ปรับร่วมเมือง ที่เพิ่งทำสถิติแบบย่ำแย่นำคู่แข่งได้ก่อน แต่ไม่สามารถเอาชนะได้เลยใน ห้า นัดหลังสุด สำหรับทีมสเปอร์เพิ่งโดนทีมขุนค้อนยิงแซงเอาชนะ สองต่อหนึ่ง ในศึกเกมลีกนัดกลางสัปดาห์ทำให้เป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกัน ที่ไก่เดือยทองยิงประตูนำคู่แข่งก่อน ทว่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ และเป็นการแพ้ถึง สี่ นัด ออปตาโจที่เก็บข้อมูลสถิติ รายงานผ่านทวิตเตอร์ทีมสเปอร์เป็นสโมสรแรกในประวัติศาสตร์ ในศึกเกมลีกของอังกฤษ ที่ไม่สามารถเอาชนะคู่แข่ง ห้า นัดติด แม้ขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ และยังแพ้ สาม นัดติดในบ้าน จากการนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ในทุกนัด สำหรับโอซิลที่เคยค้าแข่งกับปืนใหญ่ในระหว่างปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และในปัจจุบันแขวนสตั๊ดแล้ว จึงได้ที่จัดการรีโพสสถิติดังกล่าว พร้อมเขียนข้อความว่า จะมีทีมใดทำลายสถิตินี้ลงได้ Bottle Job เอฟ ซี กลับมาแล้ว สำหรับคำว่า Bottle Job เป็นคำที่เอาไว้เรียกนักฟุตบอล และทีมฟุตบอลที่มักล้มเหลวต่อเนื่อง หลังจากเริ่มกดดัน หรือไม่สามารถรักษาความได้เปรียบจากการนำคู่แข่งก่อนเอาไว้ได้ และทั้งนี้ทีมสเปอร์ไม่สามารถสัมผัสแชมป์เลยมานาน สิบห้า ปีแล้ว หลังจากได้แชมป์ครั้งล่าสุดในถ้วยลีกคัพเมื่อปี สองพันแปด ทีมลิเวอร์พูลทีมปืนใหญ่ และทีมแมนซิตี้ต้องระวังให้ดี เปิดสามสัญญาณทีมวิลล่าผงาดเป็นม้ามืด แย่งแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ วันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม สื่อชื่อดังอย่าง บี บี ซี Sport ออกมาเผยสถิติที่น่าสนใจของทีมวิลล่าหลังเกมลีกของอังกฤษ ซึ่งเปิดบ้านเอาชนะปืนใหญ่ หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้ทีมวิลล่ามีเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนนจาก สิบหก นัด รั้งอันดับ สาม ตามหลังปืนใหญ่ ทีมอันดับ สอง เพียง หนึ่ง คะแนน และตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลเหลือแค่ สอง คะแนน และอยู่เหนือทีมแมนซิตี้ที่เป็นแชมป์เก่าหล่นไปอันดับ สี่ มี สามสิบ คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกม สำหรับสถิติหลังจบเกมทีมวิลล่าเอาชนะทีมปืนใหญ่ และมีถึง สาม สถิติที่อาจเป็นสัญญาณบวกสำหรับลูกทีมของอูไนเอเมอรี่ผู้จัดการทีมชาวสเปน ผู้พาทีมให้กลายเป็นม้ามืดที่น่าจับตามอง จนอาจเป็นตัวสอดแทรกในการลุ้นแชมป์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สำหรับทีมวิลล่าเอาชนะเกมลีกในบ้านถึง สิบห้า นัดติดต่อกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรใน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ปี ถือเป็นเพียงแค่ครั้งที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้ ต่อจากแมนยูไนเต็ดทำได้หนึ่งครั้งในยุคของอเล็กเฟอร์กูสัน ทีมแมนซิตี้ทำได้สองครั้งในยุคของมันชินี่กับเป๊ปกวาร์ดิโอลาและลิเวอร์พูลทำได้หนึ่งครั้งในยุคของคล็อปป์ ทีมวิลล่าเป็นเพียงทีมที่สี่ที่ต้องเจอกับแชมป์เก่าและรองแชมป์ลีกภายในสองนัดติดต่อกัน และสามารถเอาชนะได้ทั้งสองเกม เอาชนะทีมแมนซิตี้และปืนใหญ่หนึ่งต่อศูนย์ต่อจากทีมลิเวอร์พูลในเดือนธันวาคมปี สองพัน ทีมเซาท์แฮมป์ตันในเดือนพฤษภาคมปี สองพันเอ็ด และทีมแมนยูไนเต็ดเดือนธันวาคมปี สองพันสอง สำหรับอูไนเอเมอรี่พาทีมวิลล่าเอาชนะ ยี่สิบหก นัดจาก สี่สิบเอ็ด เกมในลีกและเสมอ หก และแพ้ เก้า มากกว่าตอนอยู่กับปืนใหญ่ในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งเขาคุมทีม ห้าสิบเอ็ด นัด เอาชนะ ยี่สิบห้า เสมอ สิบสาม แพ้ สิบสาม